สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้หลังจากที่แม่ค้าได้ทำการแบ่งปันลูกไม้สวยๆ ราคาเบาๆให้กับคุณลูกค้าไปแล้วหนึ่ง อี พี นะคะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ แม่ค้าก็ได้ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมบอนสีอีกรุ่นนะคะ อาจจะเป็นรุ่นเล็กๆไซส์ถัดไปรอให้เด็กๆเติบโตกว่านี้อีกหน่อยเนาะแม่ค้าจะคัดหน้าไม้เอามาแบ่งปันคุณลูกค้าทางช่องทาง YouTube ที่เห็นอยู่นี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งตู้ที่เป็นไม้แร ไม้ด่าง ไม้ป้าย ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะสำหรับน้องบอนสีที่อยู่ในตู้ แม่ค้าจะแนะนำว่าถ้ากรณีที่คุณลูกค้านะคะ เลี้ยงเด็กๆไว้ในตู้ในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ แนะนำว่าให้แย้มตู้นะคะ หัวท้ายเอาไว้ให้เด็กๆด้วย ไม่งั้นข้างในตู้เนี่ยค่ะ ก็จะเหมือน ตู้อบซาวน่าดีๆนี่เองนะคะ แต่ แต่ที่เห็นอยู่นี้ที่แม่ค้าปิดไว้เนื่องจากว่าเมื่อกี้เหมือนจะมีลมแรงเนาะ เราเลยปิดตู้หัวท้ายเอาไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้ลมพัดตู้ขาด อี พี นี้พามาเที่ยวไม่ได้ไม่ได้แบ่งปันหน้าไม้นะคะ อาจจะมีแนะนำไม้บางส่วน อ๋อที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น ศิลานะคะ ศิลานักปราชญ์ จริงๆแล้วถ้าเป็นไซส์นี้ก็คือแม่ค้าหรือว่า ขายออนไลน์ผ่านช่องทาง กลุ่มหรือว่า Facebook เนี่ยค่ะ ไซส์ประมาณนี้ก็สามารถจำหน่ายได้แล้วเนาะ จริงๆแล้วแม่ค้าอยากจะบอกว่าบอนสีนี่เขาแข็งแรงนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ ก็จะเป็นศิลา ศิลาเนี่ยค่ะ แม่เดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้า ปกติเนาะ ตัวนี้อาจจะแผลงมานะคะ การแผลงเราก็ไปกำหนดเขาไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวชม นะคะ ไม้ของทางอัญญาบอนสีเป็นเศรษฐีพันล้านเจนสองนะคะ เศรษฐีพันล้านหน้าแดง มุมนู้นก็จะเป็นพรเจ้าสัว สวยๆแบบนั้นเลย นะ นี่จะเป็นมุมของเศรษฐีพันล้านสิริโชคนะคะ ก็กำลังกัดสีมาสวยๆเช่นกัน ไม้หลายๆชนิดนะคะ ก็เป็นที่ต้องการ ในส่วนของคุณลูกค้าหลายๆท่าน บริเวณนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรแม่ค้ามีความชอบ ในส่วนของแก้วมังกรนะคะ นี่ เขาก็จะสวยๆโหด่างๆเปอะๆแบบนี้เลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำเมืองนนท์แผลงนะคะมีธาตุบางแก้ววันนี้ก็ พาคุณลูกค้ามาเที่ยวชมตู้อ่ะตู้นี้ก็เป็นอีกโซนหรือว่าบริเวณหนึ่ง ก็จะมีมุมของน้องๆเศรษฐีพันล้านนะคะ กระจายไปในหลายๆจุดมุมนู้นก็น่าจะเป็นมงคลปฐมเนาะมีวันศุกร์ นะคะ ฝากคุณลูกค้าใหม่ที่บังเอิญแวะเวียนเข้ามาเจอกันนะคะฝากกดติดตามช่องของอัญญาบอนสีอีกสักหนึ่งช่องทางนะคะ นี่ ก็จะมีหูช้างนะคะบางครั้งเราหรือไข่แล้ว นะคะก็อาจจะมีปนๆเนาะในหลายๆอย่างนะคะมีนพเก้าเดี๋ยวเราไปดูอีกตู้หนึ่งกันดีกว่า ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะไม้บางชนิดก็โตเร็วบางชนิดก็อาจจะโตช้าเนื่องจากว่าร้อนเกินไปร้อนมากไปก็ไม่ดีอะไรที่มันเยอะเกินไปมันก็ไม่เหมาะ นี่ คุณลูกค้าท่านใดอยากสอบถามสิ่งไหนหรือว่าอยากสอบถามเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งข้อความหรือว่าทักแชททักไลน์ได้นะคะที่ เราเคยแนะนำไปว่าเรามีอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถพูดคุยกันได้คือทาง Facebook เนาะอัญญาการ์เด้นแล้วก็แฟนเพจในส่วนของอัญญาบอนสี ตัวนี้ก็จะเป็นน้องๆมัคควานนะ เกษตรศาสตร์ เราก็จะมีสองฝั่งโขงมีศิลา ค่ะมี หลายๆชนิดมุมนี้ตู้อาจจะร้อนเกินเนาะ แม่ค้ากำลังคิดอยู่ว่าจะใช้สแลนมาคลุมอีก ชั้นหนึ่งดีหรือเปล่า บริเวณนี้ก็จะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะด่างสวยๆแบบนี้เลย นะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของฮกหลงขาวฮกหลงขาวนี่ทำจำนวนได้ช้า มากๆเนาะแต่ว่าเวลาเขาโตแล้วกัดสีขึ้นมาก็คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องของอัญญาบอนสีเป็นสวนเล็กๆอีกหนึ่งสวนด้วยนะคะตัวเองเป็นคนที่ชอบบอนสีเริ่มเอฟบอนสีนะคะ แรกๆเลยเริ่มเอฟเข้ามาเพื่อที่จะเลี้ยงแล้วก็สะสม เอฟไปเอฟมากลายเป็นว่าเยอะเยอะเกินเยอะจัด ในส่วนของมูลค่าตัวเงินที่เอฟบอนสีเข้ามามากกว่าเรา นะคะนำต้นไม้เข้ามาจำหน่ายที่หน้าร้านซะด้วยซ้ำไปก็เลยมีความคิดว่าอ้าวไหนๆเราก็ชื่นชอบในเรื่องของบอนสีแล้ว ก็ขยายทำจำนวนนะคะ นำออกมาค้าขายแล้วก็แบ่งปัน กันเลยดีกว่าไหมนะคะ ก็เลยได้พกผัน พกผันมา ทำบอนสีจริงจังแล้วก็ออกจำหน่ายนะคะ ทั้งทางหน้าร้านทางช่องทาง YouTube แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อ Facebook บ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของน้องๆแม่ค้าเนาะมารับไป ส่วนนี้ไม่ใช่เทพสายรุ้งนะคะ จะเป็นนารีสยาม เราเอามาเลี้ยงเขาแดดแรงๆตรงนี้สีเขาก็จะนะคะ สดๆเข้มๆ มุมนี้เพิ่งลงปลูกไปน่าจะประมาณ สองอาทิตย์ได้เนาะ แต่ว่าด้วยความที่อากาศร้อนจริงๆ บางอย่างก็อาจจะ ร้อนเกินอย่างที่แม่ค้าบอกมากไปก็ไม่ดี ค่ะ มุมนั้นก็จะเป็นพรหมพิมานเนาะ พรหมพิมานบางครั้งผ่าออกมานี้ก็จะได้พรหมพิมานไม่ถึงสิบต้น นอกนั้นก็จะกลายเป็นนางฟ้าไปซะส่วนใหญ่ มีหงส์ดรุณที่กำลัง จะโต มุมนี้ก็จะเป็นบอนใบไผ่ใบหอกนะคะ ที่เราคัดคัดออกมา จริงๆแล้วก็ได้มีคุณผู้ชมสอบถามกันมาอยู่เนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเพิ่งทำการแยก น้องยังไม่แข็งแรงนะคะ ยังไม่ยังไม่อยากที่จะ จำหน่ายไป ต้องต้องรอให้เด็กๆฟื้นตัวอีกสักนิดนึงเนาะ บอนใบไผ่บอนกาบนี่ บางครั้งเราเพาะเมล็ดนะคะ หนึ่งฝักอาจจะมีหลายๆร้อยเมล็ดเนาะ แต่บางฝักไม่ให้บอนใบไผ่ใบกาบกับเราเลย นะคะ นี่ก็อาศัยจากการเก็บมาจากหลายๆเมล็ดหลายๆฝักที่เราได้ทำการเพาะเมล็ดไป ปัญหาบอนยุบเพลี้ยหรือว่าศัตรูต่างๆ จริงๆแล้วปัญหาพวกนี้ก็เจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้มีโรยผงที่ช่วยป้องกันในเรื่องของเชื้อราแล้วก็แมลง ในช่วงนู้นนะคะ ก่อนหน้าที่เราจะทดลองกัน เราฉีดยานะคะ พอฉีดไปเสร็จปุ๊บบอนก็ชะงัก แล้วก็บางครั้งก็ตายเปื่อยไปเลยนะคะ แต่เราก็มาทดลองเรื่อยๆ จบลงที่โรยนะคะ เม็ดสีม่วงๆที่ที่ในหลายๆคลิปเคยแจ้งกับคุณลูกค้าไปแล้วเนาะ โรยไว้ในทุกๆกระถางนะคะ บริเวณนี้น่าจะโรยได้เกินหนึ่งเดือนละ เดี๋ยว ค่ะ บางกระถางก็ยังเห็นอยู่ เนาะ เดี๋ยวสักประมาณอาทิตย์หน้านะคะ นั่นนะคะ ก็ยังมีโรยเอาไว้เนาะ ค่ะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ เพราะปกติแล้วถ้าเพี้ยลงเนาะ บอนก็จะเน่าไม่โตนะคะ บางทีก็ยุบหายตายจากกันไปเลย ป้องกันเอาไว้ก่อน เนาะ ที่พามาดูนี้ก็จะเป็น รอเด็กๆโตซะส่วนใหญ่นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของมิ่งมหามงคล รวยล้นฟ้าเล็กๆอยู่เลยนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนจำหน่ายที่หน้าร้านนะคะ พอดีร้านอยู่ติดถนนใหญ่เนาะมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ ผ้ายางที่เราใช้อยู่นี้อายุจริงๆแล้วค่ะ ก็ปีเศษๆก็เสื่อมสภาพแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีขาดขาดขาดไป ยังไม่ได้ทำการ แก้ไขหรือว่าเปลี่ยนให้ บริเวณตู้นี้ก็เป็นมุมที่พร้อมจะจำหน่ายนะคะ เดี๋ยว ใน อี พี ถัดไป เราจะ เอามาลงแบ่งปันให้กับคุณผู้ชม เนาะ การเลี้ยงบอนสีนะคะ เอาที่เราชื่นชอบ เอาที่เราถูกใจนะคะ บอนสีนี่เขามีเสน่ห์ นะคะ แตกต่างจากไม้ทั่วๆไปเนาะ เป็นไม้ใบที่มีความหลากหลาย ทั้งรูปทรงเฉดสีทรงพุ่มเนาะ หลากหลายมากๆนะคะ มีให้เราได้ลุ้นได้ตื่นเต้นอยู่ตลอด แล้วยิ่งเป็นส่วนของลูกไม้เองนะคะ เราจะไม่สามารถกำหนดได้ว่าโตขึ้นมาหน้าตาเขาจะเป็นยังไง เนาะก็ได้มีให้เราลุ้นอยู่เรื่อยๆ บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของศิลาหุ้มทองหน้าเทพหน้าแดงเนาะ เนื่องจากว่าเนี่ยค่ะ เราผ่าจาก แม่ที่เขา ติด ด่างเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลูกๆเขาก็มีเชื้อมีสะกิดขึ้นมาแล้ว โซนนี้เราก็มีแบ่งอยู่นะคะ แปดสิบบาท โซนนี้ก็จะเป็นศิลาหน้าเขียว แค่บริเวณเดียวตู้เดียวที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยค่ะ แม่ค้ามาดู พามาดูถึงความหลากหลาย นะของคำว่าบอนสี ให้เราได้ลุ้น นะคะ ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะเพียงแค่เราดูแลนะคะ ไม่ให้เพลี้ยหรือว่าไม่ให้มีแมลง ไปรบกวน เราก็จะได้ดูความสวยสดงดงามของเขาไปได้เรื่อยๆ บริเวณนี้ก็จะเป็นน้องโคสุภราชนะคะ ที่เป็นฟอร์มกก ขายดีมากนะคะสำหรับโคสุภราชนี่แม่ค้าเหลือเก็บไว้ไม่มากเนาะบางที แบ่งปันหรือว่าจำหน่ายไปจนลืมว่าเรามีเหลือเก็บไว้กี่กระถางเนาะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นบอนสีนอกตู้นะคะ คลิปนี้เราพามาชมมาพูดมาคุยนะคะ นี่เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีตู้เนาะก็สามารถทำ เนี่ยค่ะ รองไว้แบบนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี นะคะ เอามากั้นน้ำไว้แล้วอันนี้ค่ะก็จะเป็นผ้าคลุมบ่อเนาะ ทำแบบนี้เอาไว้เลย แล้วก็ตั้งแช่น้ำน้องๆเอาไว้แบบนี้เลยอากาศร้อนๆมากๆก็อาจจะมีพรมน้ำให้เด็กๆไป ในส่วนนั้นนะคะน้องลุงสุรีช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเป็นฤดูให้ดอกของเด็กๆในหลายๆชนิด ค่ะนี่เป็นศิลาเพชร สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ศิลาเพชรของเรา ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นท่านฤาษีโคบุตรนะคะ ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น นะคะ ต้นที่เขากัดเต็มที่เนาะ เขามีความสวยงามนะคะ ก้านใบเขาแข็งแรงมากๆ เป็นบอนที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะสำหรับฤาษีโคบุตร เนี่ยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นเทศกาลของ บอนสีที่ให้ดอกเนาะ มุมนู้นก็ดอกกำลังจะมา โซนนี้ก็จะเป็นโซนบอนสีนะคะ บอน บ้านๆ บอนพื้นบ้านเรา เนาะ ก็ไม่ได้ทำการทอดทิ้งน้องๆแต่อย่างใดเนาะ ถึงเราจะมีไม้แลไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ เราก็ยังคงเก็บสะสมไว้อยู่ อันนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีเหนา เลี้ยงง่ายค่ะ โตไวแล้วก็แข็งแรง แม่ค้าเป็นคนชอบอีเหนานะคะ เก็บไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าพามาดู ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไกลเซอร์นะคะ อันนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กเนาะ ต้นโตๆแล้ว สีเขาก็จะชัดขึ้นเข้มขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กเช่นกัน อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอีเหนา มุมนี้ก็จะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เนาะ สวยๆแบบนี้แม่ค้าก็ยังคงสะสมไว้ในหลายๆชนิด บริเวณนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะ อย่างที่แม่ค้าเคยลงคลิปให้ไปเนาะ ไม้ตระกูลนี้แม่ค้าก็ รวบชื่อให้เป็นฮกหลงหมดเลย อาจจะมีในหลายๆชื่อนะคะ แต่ว่าแม่ค้ามีความงง ก็ขออนุญาตไม่ไม่จำแนกเนาะ ก็ให้เป็นฮกหลงไปหมดทุก ทุกทุกอย่างทุกกระถาง นะคะ นี่ก็จะเป็นมุมของฮกหลง นะคะ ก็จะมีเศรษฐีพันล้าน เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ อาจจะ คุณลูกค้าหลายๆท่านก็อาจจะแม่นกว่าแม่ค้าเนาะ แต่ว่าแม่ค้าขออนุญาตแทนชื่อเด็กๆนะคะ เป็นฮกหลงไปทั้งหมดเลยละกันนะคะ อี พี นี้ ก็พามาชมสวนมาพูดคุยทักทายทำความรู้จักกันเนาะพาเดินเที่ยว เดี๋ยวเราพาเที่ยวกันใหม่อีกรอบนึงนะคะสำหรับ อี พี นี้พอดีฟ้าฝนเริ่มจะ ตั้งเขามาแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ฝากไว้กับบอนสีฮกหลงสวยๆนะคะ สวยอมตะ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีจ้า